คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
อยากจะบอกกับทุกคนค่ะว่าทุกๆทุกๆความรู้สึกของเราอะสภาวะจิตใต้สำนึกมันจดจำเสมอนะ เราเป็นอย่างไรเราก็จะได้อย่างนั้น เราคิดสิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้นค่ะ มโนมยานะพูดเสมอนะ ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจนะคะ ใจเป็นประธาน ในต่างประเทศเนี่ย อย่างที่นัทบอกไปว่าในต่างประเทศตอนนี้เรื่อง spiritual เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างบูมมาก spiritual เป็นอะไรที่แพงมาก การปรึกษานักจิตวิทยาแพงมาก เรื่องของการศึกษาสภาวะจิต เป็นอะไรที่แพงมาก แล้วก็กำลังได้รับความนิยมในต่างประเทศมากๆ แต่น่าจะบอกว่าคนไทยดีมากๆ คนไทยโชคดีมากๆที่เรามีศาสนาในหลายศาสนาที่มีคำสอนที่ดี เราเพียงแค่พิสูจน์ พิสูจน์ในคำสอนนั้นๆ และลงมือทำ ศาสนาคริสต์สอนให้คนรักกัน มีจิตใจที่โอบอ้อมอารี นอกจากรักกันแล้วต้องรักตัวเองได้ด้วย ศาสนาคริสต์จะสอนให้เรารัก รักอย่างมีเหตุผล รักอย่างมีสติ เชื่อในคุณงามความดี ทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี เพียงแต่แค่ว่าเขาจะหยิบอะไรมานำ แค่นั้นเองค่ะ แล้วในทุกๆศาสนาไม่ได้สอนให้คนแบ่งแยกกันนะ ถ้าเราไม่อินกับศาสนาก็ไม่ได้เป็นอะไร เราอินกับการพัฒนาตัวเองได้ไหม การดูดวงค่ะ มันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นัทจึงใช้โหราศาสตร์ เป็นแนวทาง เป็นตัวเสริมในการที่นัทจะได้ช่วยเหลือคนได้มากขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุด มันไม่ได้อยู่เพียงแค่ว่าเรารู้จักตัวเราว่าเป็นอย่างไร เรารู้อนาคตว่าเป็นอย่างไร สำคัญที่สุดนั่นคือการพัฒนาใจของเรา พัฒนาจากความรู้สึกของเรา ถ้าเป็นภาษาต่างประเทศเขาจะเรียกว่า mindset mindset มันก็คือจิตของเรานั่นแหละ ไม่ต่างอะไรกับการพัฒนาใจของเรานั่นแหละ ใจดีทุกอย่างดีหมด นั่นขอยืนยันคำนี้ค่ะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่กำลังเกิดอะไรอยู่ก็แล้วแต่ เราไม่ได้ทุกข์คนเดียวอย่างแน่นอน สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ นี่เป็นสิ่งที่หนักหน่วงของ ของช่วงหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้น เราอยู่ในบ้านที่เป็นหลังใหญ่ เราอยู่อาศัยในแผ่นดินค่ะ มันเป็นช่วงหนึ่งที่เราจะต้องเจอ สิ่งเหล่านี้เกิดมาเพื่อให้เรานั้นได้เรียนรู้และพัฒนาค่ะ นั้นบอกกับทุกคนเอาไว้เสมอว่า มันกำลังจะดีขึ้น ปีหน้ามันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง แต่มันก็ยังไม่ได้ดี ดวงเมืองของเราจะดีก็ต่อเมื่อปีเจ็ดปีหกเจ็ดไปแล้วค่ะ จะถึงจะดี เศรษฐกิจจะดีขึ้น อะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้น การส่งออกจะดีขึ้น อะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้น ปีหน้าเป็นอีกปีหนึ่งที่ท้าทายณัฏฐ์บอกเสมอ ฉะนั้นเราแค่เตรียมความพร้อมในตัวเรา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราแค่ยอมรับตัวเองให้ได้ แล้วค่อยๆเดิน เราไปอย่างมีทิศทาง เราไปอย่างมีเป้าหมาย ไม่ทำอะไรเกินตัว สำคัญคือใจตัวเอง เราเคลียร์มันได้ไหม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรายอมรับมันได้ไหม ตัวนี้ต่างหาก มีน้อยยอมรับได้ไหม หมดยอมรับได้ไหม ถ้าต้องไม่มีได้ไหม การที่เราทุกข์คือการยอมรับไม่ได้ การที่เราวางไม่ได้ เกิดเป็นการโทษตัวเอง พอโทษตัวเองซ้ำๆ จึงเกิดเป็นภาวะซึมเศร้า พอเราซึมเศร้าก็จะดิ่งมากๆ ดิ่งมากๆ ก็จะรู้สึกโทษตัวเองมากๆ ไม่มีคุณค่าในตัวเอง จึงไม่อยากมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครทำร้ายเรา นอกจากตัวเราเอง ทุกคนที่เขาเข้ามา เขาทำเราแค่ครั้งเดียว เรื่องราวต่างๆที่เข้ามา เขาเข้ามาแค่ครั้งเดียว ส่วนใครที่เป็นหนี้ อยากจะบอกว่า เจ้าหนี้เขาต้องเครียด ไม่ใช่ลูกหนี้ที่ต้องเครียด ลูกหนี้จ่ายได้ก็จ่าย จ่ายยังไม่ได้ ก็คือยังจ่ายไม่ได้ ค่อยๆคุย ค่อยๆประนีประนอม ทุกอย่างมีทางแก้เสมอ เจ้าหนี้เขาจะต้องเครียดว่าเราจะคืนให้เขาหรือเปล่า ฉะนั้นลองเปลี่ยนความคิดดู ใส่ข้อมูลใหม่ลงไป โอเคไหม
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ